ในคลิปนี้ท่านจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่กฤษณาเริ่มจากตำนานกฤษณาคุณประโยชน์ที่อยู่ในไม้กฤษณากฤษณาในรูปแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆเป็นน้ำสมุนไพรกาแฟสบู่และก็เซรั่ม มาเริ่มต้นกันที่ตำนานกฤษณาค่ะก่อนหน้านี้คนสมัยโบราณเชื่อกันว่ากฤษณาเป็นเทพเจ้าแห่งไม้มงคล เช่นในยุคสมัยพระพุทธเจ้าพระพุทธศาสนานะคะตำนานการประสูติขององค์พระศาสดาเมื่อแรกประสูติพระหัตถ์ข้างหนึ่งถือดอกบัวอีกข้างหนึ่งถือไม้กฤษณาชาวประชาเลยถือว่าเป็นไม้มงคลป้องกันสิ่งไม่ดีเข้าตัวศาสนาอิสลามน้ำมันกฤษณาใช้ในการประกอบพิธีฮัจญ์ที่เมืองเบกะประเทศซาอุดิอาระเบียศาสนาพราหมณ์และฮินดูกฤษณามาจากคำว่ากฤษณะเป็นเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดูซึ่งเป็นเทพผู้รักษามีการใช้ไม้กฤษณาในพิธีกรรมสำคัญต่างๆด้วย ก่อนหน้านี้นะคะตำนานของสยามประเทศไทย ซึ่งได้เขียนเอาไว้ในจดหมายเหตุลาลูแบร์ราชอาณาจักรสยามพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาได้บันทึกเอาไว้ว่ากฤษณาที่ประเทศสยามนั้นมีราคาแพงที่สุดในโลกเนื่องจากมีคุณภาพระดับเกรด เอ นั่นเองและได้บันทึกเอาไว้ว่าในพระราชสำนักนะคะชนชั้นสูงได้ใช้กฤษณาเป็นเครื่องราช เป็นเครื่องหอมเป็นเครื่องยาเครื่องประทินผิวนะคะแล้วก็ยังได้ใช้เป็นเครื่องราชบรรณาการให้กับชาวต่างชาติเนื่องจากชาวต่างชาติต้องการมากๆเลยนะคะกฤษณาในประเทศสยามนั่นเองเช่นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนอกจากได้ใช้เป็นเครื่องราชบรรณาการแล้วท่านยังได้เปิดท้องพระคลังนำกฤษณามาต้มเป็นน้ำสมุนไพรให้ประชาชนดื่มซึ่งตอนนั้นมีโรคอหิวาระบาดจนชาวประชาหายจากโรคอหิวานั่นเองค่ะ มาถึงยุคปัจจุบันต้องรู้จักท่านนี้เลยค่ะดร.พีรพันธ์วิจิตรพันธ์ท่านเป็นหลานของคุณปู่ซึ่งคุณปู่ท่านตอนนั้นดำรงตำแหน่งเป็นมหาดเล็กในวังดูแลท้องพระคลังให้กับในหลวงนะคะตั้งแต่นั้นมาท่านก็ได้รวบรวมนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับกฤษณาที่ควบคู่ประเทศไทยมาช้านานส่งเป็นมรดกตกทอดมาถึงด็อกเตอร์และด็อกเตอร์ได้คิดค้นนวัตกรรมต่อยอดในการเอาน้ำมันออกจากต้นกฤษณาโดยไม่ต้องโค่นต้นซึ่งสมัยก่อนนั้นเขาต้องโค่นต้นเหมือนกับล้มช้างเอางาด้วยการที่จะต้องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมรักษาต้นไม้เอาไว้ด็อกเตอร์จึงได้คิดค้น นวัตกรรมนี้สำเร็จนะคะและเอาไปจดเป็นสิทธิบัตรโลกที่ประเทศอเมริกา เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และปีนั้นเป็นต้นมาดร.ก็ได้มาการวิจัยและพัฒนาต่อยอด วิจัยพันธุ์ของท่านขึ้นมาชื่อพันลพีนะคะกฤษณาพันลพีนั่นเองและก็ได้ไปรณรงค์ปลูกให้ประชาชนปลูกซึ่งสมัยนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระราชินีก็ได้เป็นองค์ประธานในการโครงการต่างๆที่รณรงค์การปลูกต้นไม้แม้กระทั่งพระเทพด้วยนะคะในยุคนั้น ดรก็ได้คิดค้นนวัตกรรมต่อยอดในการใช้วิชาชีพหมอของท่านนะคะ ศึกษาวิจัยคุณสมบัติโดดเด่นที่อยู่ในกฤษณาได้ออกมาเป็นหลายรูปนะคะ ซึ่งสรุปได้ง่ายๆก็คือดีท็อกเลือด ขับล้างสารพิษในร่างกาย ช่วยซ่อมแซมเซลล์เก่าสร้างเซลล์ใหม่ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเป็นอย่างดี ต้านโรคมะเร็ง ต้านโรค เอ็น แอล ดี ทั้งหลายนะคะ เบาหวานความดัน ต้านการอักเสบ บำรุงสมองหัวใจตับปอด เป็นยาอายุวัฒนะ เสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ แก้อัมพาต บำรุงกำลัง แก้อ่อนเพลีย ปรับสมดุลความดันโลหิตให้เป็นปกตินะคะ ซึ่งท่านก็ได้เป็นคิดค้นผลิตภัณฑ์ออกมา ตัวนี้ชื่อหอมกฤษณา ช่วยในเรื่องเบาหวานความดันหัวใจต้านมะเร็งได้เป็นอย่างดีกับผู้คนที่ได้ใช้แล้วประทับใจกันมากมาย ผลิตภัณฑ์นี้คู่ควรกับคุณที่คนรักและห่วงใยมากๆค่ะ ตัวที่สองเป็นรูปแบบของกาแฟนะคะ ซึ่งสารตัวกาแฟนี้ก็ได้เติมสารสกัดไปเพิ่มอีก ยี่สิบแปด ตัวที่เป็นประโยชน์กับร่างกายนอกจากกฤษณาแล้ว ตัวนี้ไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ ใช้ครีมกับถั่วเหลืองเป็นใช้ถั่วเหลืองแทนครีมนะคะ น้ำตาลมาจากหญ้าหวานนั่นเองค่ะ อีกตัวหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากเวชสำอาง เป็นเวชสำอางนะคะ ตัวนี้เน้นเลยค่ะ รักษาผิวอักเสบ เรื่องสิวนะคะ เน้นเลยนะคะ หายขาดแน่นอนค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นกฤษณารูปแบบของเวชสำอางนะคะ ตัวนี้ใส่สารโดยใช้ตัวนำพาเป็นน้ำกลั่นจากกฤษณา ซึ่งเติมสารที่ไปบำรุงผิวได้ถึง สิบเอ็ด ตัวเลยทีเดียว ท่านใดต้องการข้อมูลรายละเอียดผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมขอจากผู้แนะนำท่านได้เลยค่ะ